น้ำหนักแล้วก็มาใส่น้ำเกลืออีก ตัวนี้
ซอยกัน บายน้ำกัน บายน้ำยามหนาวทั้งคัน คัดมือมันเลยว่าสิ แม่ทองใสนี่
บ่ผ่าน
เออ บ่ผ่านบ่ฝน แบบนี้ให้คะแนนเท่าใด
ให้เบิ่งดู
ให้ศูนย์
ทางจะ
ให้คะแนนศูนย์ เมีย
ทางจะได้ว่าพ่อทำนี่ พ่อแล้ว
ผู้ย่างมาถามผู้บ่ได้ย่าง
น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อย่าได้ซักผ้า คันบ่หยอดเหรียญก็บ่ตีงอีก
ไปเฮ็ดงานร้านอาหารนี่ มื้อเดียวนี่เพิ่นไล่ออก
เออ รักแน่เมียว่านะ
มื้อเดียวเป็นเลยโถเว้าเนาะ
ไล่ออกได้เมียว่า เมียว่าผัวปึก
ปึกคักปึกใน
เด้อ แม่นเฮา เปิดภาพมา ทางช่างเฮากำลังสิเทคาน กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดี แม่พี่น้อง FC ป้าลุงเนาะ สุขุสุขคน พ้อกันคือเก่าคือเดิม ช่องสาวบุญมา พ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องน้ำฝนนั่นแหละ ทางน้องทองใส มันควัน มันควันปิวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า ป๊ากำลังหลั่งไปหาของขายเนาะ สิบ่เจ้าแต่เก่ากะไปนำกันสิแหละ โอ้ ไปหากินทางใดเด้ เป็นตาม่วนแท้นี่ โอ้ หาหอยเดือมาขายนี่เด้อ <laughs> อยากกินแต่หอยเดือแล้วเฮา ฮะ โอ้ บ่ย่านเหยียบหนามบ่ ไปป่าว่าบ่ได้ใส่เกิบ โอ้
แบบเลาะแคมห้วยมันมี
โอ้ แม่นบ่ ไปเลาะขุดมาทางนี้ล่ะ ไปเลาะขุดแคมห้วย สงสัยกาแข่ตีนแล้วนี่
กาแข่ดิ
แม่น
นางของแท้เลย
ลาวว่าอย่าว่าเด้อ ลาวบ่ได้ถือเกิบเด้อ ลาวว่า คักอีหลีอันนี้ เนาะโดยสบายดีทั้งว่าสิเจ้าเคยบ่ไปป่าบ่ใส่เกิบ
เคยเตือนแล้ว
เนาะ
บ่แลบ่เคยเกิดไม่งั้นน้ำนี่เนาะ
หึเพิ่นลงห้วยบ่
ลงห้วยมันมีน้ำลงห้วย
โอ้มีลงห้วยแล้วมีน้ำ
แม่นแล้วก็หาเลาะขุดหูกระปูอิหยังแคมห้วยก็ถือเกิบมันยาก
อืม เออเออๆๆเอาน้องสาย เอาสิมาหดใส่เมียบ่น่ะ
อาบน้ำให้เมียว่าติ
น้องใช้อาบน้ำให้เมียบ่น่ะ
บ่ได้อาบได้เด้อมื้อเช้านี้
โดยอาบแล้วได้เมียว่าบ่อาบให้ก็อย่า อืม หดไปพอบ่ให้มันควันเข้ามานั่งกินข้าวกินน้ำ โอ้เพิ่นไปหากินหาอยู่เพิ่น
โดย
อืมหาของขายแล้วเนาะ
ช่วง พอได้อยู่ดอกเขียดอิหยังพอไป
อืมไปก็ได้ ทองใสเคยหาอยู่บ่หอยเดือ ทองใสเคยหาบ่
บ้านเคยเงี้ยอยู่
เออคันอยู่นี่น่ะบ่มีบ่เขาไปขุดเอาน้ำโพนน่ะ
อืม มีแต่ว่าเพิ่นอยู่แถวโพน
อืม
มีโคก
อยู่โคกพู้นเนาะ
แม่น
อือๆๆ อาโต เบิ่งดูพ่อตู้เพิ่นไปนั่น บ่ได้ใส่ฮอดเกิบ ยอมแล้วเนาะ เออ ตีนกาแข้คือเพิ่นว่าเด้ <laughs> เหยียบน้ำก็บ่ซอด เฮ็ดม้า ม้ามันม้าบ่พอกัน เฮ็ดม้าบ่ดีแฮ่งนั่นเด้แต่ขนาดก้อนบล็อกบ่ดียังเจิน เออคันม้าบ่ดีส่ำใดเด้เนาะฝนเนาะ นึ่งสุกแล้วบ่ผักน่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วแม่นบ่ล้างแล้วกระปู ล้างให้สะอาดแล้วคางโลดเพราะมันมีไฟ
ค้างเลยบ่
คางเลย เออกระปู กระปูแดงก็คางกระปูแดงก่อนก็ได้ เพราะมันมีไฟย่างไว้โลดลูก ว่ายังสิมีย่างเฮ็ดอีกอยู่ เอ้าแกล้งเมียบ่น่ะเออ อืมๆๆ ประตูฮะ มื้อนี้อากาศเย็นมื้อนี้อากาศเย็นแรง
เงินเล็กอันนี้นะ
เล็กเส้นเล็กเส้น
กระแหกก็ในลูก
ในเทคานอ้อมเบิดนี่ก็สบายแล้วเรา มันก็สิยากในช่วงนี้แหละเที่ยวขึ้นเที่ยวลง ทางได้แป้นแผ่นเดียวซ้ำ ทางประตู หลังมัดเล็ก ประตูเฮาเฮ็ดมาอีก แล้ว มื้อนี้สิเทคานอย่างเดียวว่าจักมื้อนี้ อยากเทให้มันแล้วเนาะ เทเทื่อสองหน้าเอาเนาะ แป้นบ่นั่น เทตัวนี้แล้วแล้วก็ไปก่อบัดนี้ เรียบร้อยบ่ตุ ยังผัน ทำสายย่างกับปูแดง
โดย
อย่าย่างใหม่ได้เด้อ
โดย กินน้ำอะไรยังงาม
ย่างไปน้ำกินไปน้ำโอ้คักเถอะ เอาลงเอาเฮ็ดลงมาล่างไว้หมักทั่วหมักนาวล่างไว้ เดี๋ยวให้มันใหม่ลาย
แท่งเทพนี่มัน กายอยู่ของมันก็ต้องมาถาม
<laughs>
นะ แต่ภาพมึงก็ได้นะภาพมึงให้หอมภาพมึง มองที่เฮ้แหละ ดีเอาตัวมันมีตัวยาวอยู่นะตัวนึงนะใส่ข้างขางมันตัวนี้ใส่
ตัวยาวก็มีแต่โตอัน กาดน้ำพงเยี่ยมมันเด้
ผมจะบอกแผ่นหนึ่งเขาตัดใส่อยู่แผ่นหนึ่ง
อยู่ทางลุ่มบ่
มีทางไหนในแผ่นนะ
นี่มีอัน อยู่ลุ่มแผ่นหนึงแล้วก็มีคัดประตูปงเยี่ยมแผ่นหนึง
มันยาว
ได้บ่ตัวนี้
แค่ตัวยาวก็ได้แค่ตัวยาว
ตัวอยู่เทิง ต่อออกเลย มีแต่ที่เขาเห็นยาวเนี่ยมีแต่ตัวอันข้ามปงเยี่ยมนี่แหละ ใช้เห็ดเฟืองล่างแล้วเคยอยู่บ่เคยปิ้งเห็ดเฟืองตำ
เคยอยู่
นั่นแหละ ผ่าครึ่งแล้วก็ คันมีไม้ก็เอาไม้เสียบนำ
โดย
ล้างไว้ให้มันแห้งก่อนจั่งใส่ถุงยางลูกเอ้ยมันจั่งบ่เน่า
เอาไม้ไปเทใส่กระตา
ก่อนซื้อหมักเด่นหมักนาวมาไว้ตำนั่นตำนี่มะกอกได้ล้างแล้วบ่ ทางสบุญซื้อแนวกินมาพี่น้องเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อมาเพราะว่าช่วงสร้างมาเฮ็ดเวียกทางน้องน้ำฝนเราก็บ่ได้ มีเวลาไปหาหยังเลยช่วงนี้ แต่ก่อนเราก็ไปหาหน่อไม้หน่อตอกมาขาย บัดนี้ก็บ่มีเงินมีหยังเลยบัดนี้ <laughs>
มากอกกัน
มะกอกล้างเชอะ มะกอกก็ซื้อเอา 5,000 ไม่ต้องใช้ไปเก็บได้แต่มะกอกดิบ 5,000 กีบมะกอกมังเด่นมังนาว สิตำมักทั่วนำมื้อนี้โอเค ล้างมีบ่หน่วยแตก มีบ่หน่วยแตกวะ หน่วยแตกแล้วบ่เอ้า สุกอยู่บ่ เอาเก็บเงินบัดนี้ ล้างเพราะว่ามันตกจากขี้ดินบ่ล้างแล้วมันเฮาใส่ตำแล้วมันแยะ ซื้อหมักถั่วให้นำ2กรัม 15,000 ซื้อหมักนาวก็ 13,000หมักเด่น 5,000หมักเด่น อันน่ะหมักเด่นนี่ 10,000หมักนาว 13หมักกอก 5,000 เก็บไว้ล้างไว้ นี่ย่างกระปูครับ กระปู กระปูแดง เดี๋ยวสิป่น เดี๋ยวสิย่างเห็ดพร้อม ซื้อเห็ดมานำซื้อเห็ดเฟือง 50,000 ครึ่งโล คิดอยากนี่สิป่นเห็ดเฟืองมื้อนี้ โอ้ยนี่ ดอกผักตัวนี้พ้นบ่เห็นบ่จังบ่นึ่งใช่กันนี่นาง
เห็นด้วยนะลืมเลย
<laughs> เออ นึ่งผักแน่มื้อนี้สิกินกับป่นเห็ด ป่นกระปูแน่จังซั่นน่ะใส่กระต่าไว้ มันแห้งแล้วจังใส่ถุง ให้น้องเพิ่น น้องท้องใสก็ย่างกระปูแล้วจักหน่อยก็สิย่างเห็ด แล้วเราก็สิมาเบิ่งทางสร้างอีกก่อน สิเอาหอบเลยแล้วบัดนี้ อยู่ทางตู้เราก็ได้ เออ เอ้ย ไปแล้ว 50,000
เฮ้ยเนี่ย
50,000
50,000
ครึ่งโล ล้างแล้วบ่ผลนี่จักน้ำเลย
สองสามน้ำแล้วก็มาใส่น้ำเกลืออีก ตัวนี้
ซอยกันบายน้ำกัน บายน้ำยามหนาวทั้งคัน คัดมือมันได้ว่าสิ ปัวเอ้าเกือบว่าสีอยู่นี่ เอา ชิดไปทางไหนล่ะเกือบแม่นชิดใช่บ่ชี ตายแล้วเรากำลัง
ข่อยยกย่างเมื่อได้ข่อย
<laughs> เครียดว่ะล่ะ
เครียดเนาะ
<laughs> ชุกแล้วแหละ เครียดล่ะว่าสิเพิ่น อันนั้นแล้วแม่ว่าเอาทั้งหน้ามันใส่อีกยังบ่สุกแน่ทองใสนี่
บ่ผ่าน
เออบ่ผ่านว่าเพิ่นแบบนี้ให้คะแนนเท่าใด
ใช้เบิ่งดู
ให้ชูน
ทางจะ
ให้คะแนนชูนเมีย
ทางจะได้ว่าพ่อทำนี่พ่อแล้ว
ผู้อย่างมาถามผู้บ่ได้
น่ะเห็นบ่เห็นบ่
จักเนาะ
อย่าได้ซักผ้ากันบ่หยอดเหรียญก็บ่ตีงอีก
ไปเฮ็ดงานละงานนี่มือเดียวนี่เพิ่นไล่เอา
รักแน่เมียว่าน่ะ
มือเดียวเป็นเลยโถว่าเนาะ
ไล่ออกได้เมียว่าเออเห็นบ่ไปทำงานคันเราเป็นก็ไล่ออกแล้ว
มีคนแล้วน่ะไล่ออกงานมือเดียว
บ่เพิ่นซักเครื่องกับหยอดตู้เทื่อละ10,000หยอดแล้วบ่มื้อนี้ต้องใช้
บ่ได้ยอด
บ่ได้หยอด
บ่ได้ยอดแล้วก็มันก็
บ่ตีงแล้วบัดนี้แม่นบ่หนาวปานนี้เนาะมันแฮงอืดแล้วเจ้า
เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่ให้มันก็เข้า
เจ้าสิกินน้ำอยู่บ่นี่ถ้าสิกินน้ำได้สิเฮ็ดเพื่อ
กินอยู่
คันบ่เฮ็ดแลคันบ่กินแล้วบ่เฮ็ดเพื่อได้ข่อยนับหน่วยเด้
อ๋อเจ้าจักน้อยค่ะเจ้าคนเดียว
ข่อยคนเดียวนี่โอ้ข่อยกินหลายหน่วยแล้วข่อยกินห้าหน่วยพุ่นแหล้ว
เจ้ากินห้าเจ้าเฮ็ดเครื่องข่อยห้า
นะเป็น10บ่
หลายกันได้เป็น10
อันนั้นก่อนอันเอามาในแม่หมอตัวกินนี่ผ้าก่อน
ก็บ่ย่างบ่โดดกว่า
อย่ามันนานชุกหาผ้ามันชุกไว้ได้บ่สิเจ้าช่างว่าอะไรผ้าก็นั้นมันชุกไว้เด้ มันน้อยสิได้ข่อยนี่หรือว่ามันสิเฉียบแล้วมันนานชุกใดตึงเนาะบ่ห้อยเกลือซะก่อนจักหน่อยวะ
เทียบอย่างเดียว
บ่ห้อยเกลือมันบ่นัวนี่
ใส่หน่อยหนึงเด้อบ่ใส่หลายเด้
ใส่หลายได้ใส่จองหนึงบ่ได้ได้เจ้า ไตถามหาไว้ไตไว้หาเกลือบ่เห็นอีกไม่ใส่หลายใส่จักหน่อยเออเฮ็ดฟาง <laughs> 50,000เบิดนี่
ปิ้งบ่
ปิ้งปิ้งแล้วก็สิตำแม่นกินน้ำกันเด้อโดย <laughs> ทั้งสาวหลายเพิ่น
50,000เนาะ
หน่อยหรือหลาย
หน่อยเดียว
โอ้ของดีมีหน่อยเจ้า ขีดหนึ่ง10,000บ่โอ้ยเน่าให้ตัวนี้ใส่ได้ล่ะเอาจองมาคลุกๆก็ได้ของโปรดเขาได้ว่าสิเอ้ย
บ่มักอยู่
เฮ็ดมานี่น่ะเพราะว่าก็สิเฮ็ดนี่ถามสร้างแล้วว่าสร้างเอ้ยเฮาก็บ่จักแนวสิเฮ็ดชูกินว่ะเราก็เลยว่ายังก็ได้แล้วเราก็คิดบ่ออกคือกันเราก็ได้
แล้วก็บ่ได้ความคิดเนาะ
ตัวน้อยเฮาบ่ห้อยก็ได้บ่ผ่าผ่าแต่ดอกมันใหญ่ ก็บ่แกงข่อยอยากป่น คันป่นหน่อยพัดสิบ่แซ่บบัดนี้ บางเทื่อข่อยก็มักคุยนี่
บ่ได้แนมกันบ่
<laughs>
<laughs>
นะ ห้อยพ้นเสียบย่างแต่นี่ไปหานั่นก็ชุกแหละ ย่างแต่ทั้งเอิกมันก็ได้ทั้งอ่องมันสุกแหละ จังซั่นล่ะเขาเอิ้นว่ามันสุก
นี่เบิ่งเอา
ไอ้ผู้มีเดือดจุดหลด
มันบ่มีเลือดนะ มันใส่ว่ามันบ่มีเลือด
มัน <laughs>
อาหารมานี่อาหาร
อาหารเมนูตำบ่ กระปูเฮ็ดได้กระปูนี่ตำ
ข่อยขี้ตำโตแบบข่อยอยากหั้นแหล้วเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดป่นอันนี้ นี่ก็สิป่นตำคือกันนะนี่เสียแต่บ่มีหัวผักบัว มีแต่ผักหอม ทานซะอีกเด้อ คันมานานชุก
หอบัวกันเนาะ หอบัวกันบ่
มันยังเว้าซ่าๆนี่ จักมันยัง
หอมผักบัวคือกันบ่
ค่อยๆเว้า
ผักหอมกับผักหอมผักบัวกับผัก
ลองเว้าซ่าๆเอาดูกันจังได๋นะ
ซ่าๆจักบาทดู
หอผักบัวคือกันบ่คือ
บาง
ผักหอมกับผักบัวผักบัวกับใบยาวผักหอมกับใบป้อมผักหอมป้อม
ต่างกัน แต่บาง
คนไทยเพิ่นเอิ้นอันต้นหอมน่ะคือผักบัว
คือมันคือแนวมันใบคือกันเนาะ
เสียบสิเตื้อล่ะนี่ เสียบควงเฮ้
เดี๋ยวมันจะปึก
เมียว่าผัวปึก
ตาน้ำยาวซื่อน่ะ
ปึกคักปึกใน
เด้อ แม่นเฮาว่าแน่เมียเมียฮักคือเมียแพงแบบนี้
มีให้คือ
ไม่จมก็คือเมียแพงถ้าเมียแบบบ่จมบ่ยัง
เมียจมคือเมียแพงพุ่นน่ะ
ถ้าบ่จมบ่ยังแสดงว่าบ่แพง
<laughs>
ต้อง
ให้ด่าคู่มือโลด
<coughs> ต้องใจว่าคันสิแพงมาด่าบ่แพงก็อย่าต้องใจว่า <laughs> เอาไปย่างก่อนมีแล้วบ่ไฟน่ะ
นี่แล้ว
เอ้ยบ่สิเอ้ย สิแหละ ไป สิแหละมาเวตลาดซิโนก็โอ้ย หนาว <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอจักหน่อยเดี๋ยวสิไปหาแนว ปิดก่อนอยู่รถพู้ เสียงแหบเสียงแห้งสองมื้อละ มันห้อยใหญ่แล้วมันสินานสุก
ไปห้องเพลงหลายเนาะ
ฮ้องเพลงหลายโพด <coughs> หานปิดปากให้แม่แน่ล่ะอยู่รถเบิดละบ่ ทั้งสองผัวเมียช่วยกันจั่งซี้ล่ะมันสิได้กินไว สิได้ช่วยกัน สุกแล้วกวบไว้นี่เด้อยันขี้ฝุ่นเข้ากระปูกระแป้งเฮาเด้อฝนเด้อ อ่ะเดี๋ยวย่างไปทางสร้างอีกก่อนให้น้องเพิ่นพากันเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อน อย่าตีกันเด้อเฮ้ย <laughs>
ที่ได้ยัง
ฮะเอ้า
ที่ได้ยัง
เมียจมหลายใส่เราขี้เถ้าควันกุ้มกุ้มบ่แห้งเลยเนาะฝน
อย่างนี้ทำที่
ปั่นใส่หน้าบวมหมด
เออ อืมซกมวยกันตอนถ่ายคลิปสิใครอยู่
อย่างนี้ อย่างนี้ทำที่
เมียจมมาโอ้ว่า เฮ็ดอิหยังก็บ่ถูกใจแท้ฝนนี่ควันกุ้มกุ้มขึ้น
อย่างนี้
<laughs> เออห้อยจั่งซั้นล่ะ ปิ้งสุกแล้วเดี๋ยวแม่สิมาตำนำมาป่นนำ นะเดี๋ยวไปอัปเดตทางสร้างก่อนบัดนี้เด้อเฮ็ดเด้อ มื้อนี้นี่สิเทคานนะล่ะว่ามื้อนี้ นี่ทางประตูเฮาก็ขึ้นห้างทางนี้นะ อากาศหนาวๆเย็นๆ สิเทห้องนี้นำบ่บัดนี้
อ๋อใช่
อืม <coughs> อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ทางสบุญก็ คลิปนี้ก็เบรกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละ สร้างเพิ่น กำลัง ตีไม้แบบสิเทคาน เทคานนั่นห้องนี้ก่อน เฮ็ดไปก่อน เทไปอีกห้องนี้ สามด้านแล้วก็ทั้งที่บัดนี้ ก็ถือว่าอีกบ่โดน คันได้เทคานแล้วก็ ไวเติบอยู่ทางไอ้สร้างเฮาเพิ่นกำลังอันเฮ็ดอยู่ เทคานขึ้นไป แล้วก็เท ตอนนี้กำลังเอาแบบขึ้นเนาะ อาจั่งใดสะบุญสิขอเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ที่เข้าเบิ่งเข้าชมทางน้องกำลังพาเฮ็ดกันเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สะบุญก็ขอตัวก่อนขอบคุญขอบคุณที่เข้าเบิ่งเข้าชมไปแล้วพี่น้องสำบายดี